สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญใกล้ตัวเราทุกคนเลยนะคะ คือเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยค่ะ มาดูกันว่าหน่วยงานนี้เขาทำงานกันยังไง มีเป้าหมายอะไรบ้าง ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารชื่อมารู้จักกระทรวงสาธารณสุขกันเถอะค่ะ ถึงข้อมูลบางส่วนอาจจะเป็นของช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็ทำให้เราพอเห็นภาพรวมโครงสร้างแล้วก็แนวคิดการทำงานของเขาได้ดีเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพกันชัดๆว่ากระทรวงนี้มีโครงสร้างแบบไหนทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็มีเป้าหมายใหญ่ ๆ ในการดูแลสุขภาพคนไทยยังไงนะคะ ลองมาดูกันค่ะ เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนเลยนะคะ ที่ตั้งของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ อยู่ที่ถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรีนี่เอง
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือกระทรวงนี้เนี่ยเขาก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปีพศ 2485 นะครับ
โอ้โห นานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ ก็คือมีประสบการณ์ดูแลระบบสาธารณสุขของประเทศมา 80 กว่าปีแล้ว การเปลี่ยนแปลงพัฒนาการต่างๆ เนี่ยก็คงมีมาตลอดเลย
น่าสนใจค่ะที่อยู่มานานขนาดนี้ ทีนี้ในเอกสารที่ว่าเนี่ยเขาก็ระบุโครงสร้างผู้บริหารนะช่วงเวลานั้นไว้ด้วยใช่ไหมคะ มีรัฐมนตรี มีปลัดกระทรวง
ครับ ก็เป็นตำแหน่งสูงสุดฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำ
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือมีรองปลัดกระทรวงถึง 4 ท่านเลย แต่ละท่านก็ดูภารกิจต่างกันไป
ใช่ครับ การแบ่งงานของรองปลัดตอนนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นความพยายามที่จะครอบคลุมมิติหลักๆ ของงานสาธารณสุขเลยนะครับ มีทั้งด้านบริหารจัดการภายใน อันนี้ดูแลโดยท่านสมศักดิ์อรรคสินณตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีด้านพัฒนาการแพทย์
ค่ะ
อันนี้ท่านประนอมคำเที่ยงดูแลอยู่ แล้วก็มีด้านสนับสนุนบริการสุขภาพ ท่านวิสิตตั้งนภากร แล้วก็สุดท้ายด้านพัฒนาการสาธารณสุข ท่านสวนชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยครับ
อืม การแบ่งแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีคิดของกระทรวงบ้างคะ ดูเหมือนจะแยกส่วนชัดเจนเลยนะคะ บริหาร การแพทย์ บริการ แล้วก็พัฒนาสาธารณสุข
เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ คือ ข้อดีก็คงการมีคนรับผิดชอบชัดเจนในแต่ละด้านไปเลยทำให้แบบว่าเกิดความเชี่ยวชาญเฉพาะทางขึ้นมาได้
ค่ะ
แต่ความท้าทายที่ระบบแบบนี้มักจะเจอก็คือ แล้วจะทำยังไงให้ทั้ง 4 กลุ่มภารกิจเนี่ย มันบูรณาการกันได้แบบไร้รอยต่อ
อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะปัญหาสุขภาพจริง ๆ มันซับซ้อนนะคะ
ถูกต้องครับ อย่างพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs เนี่ย มันต้องอาศัยทั้งเรื่องการแพทย์ การรักษาใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องการสนับสนุนบริการให้เข้าถึงง่าย แล้วก็เรื่องการพัฒนาสาธารณสุข คือการป้องกันส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็แน่นอนต้องมีการบริหารจัดการที่ดีด้วย มันต้องไปด้วยกันหมด
เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกตรงนี้กันต่อเลย แล้วอำนาจหน้าที่หลักๆ ตามกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขเองล่ะคะ เขาครอบคลุมอะไรบ้าง
ครับ ตามพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมปี 45 ที่เอกสารอ้างถึงนะครับ อำนาจหน้าที่หลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ด้านสำคัญครับ 1 ก็คือเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน
ค่ะ
2 คือการป้องกันควบคุมและก็รักษาโรคภัยต่างๆ 3 คือการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์และสาธารณสุข และ 4 คือการควบคุมและคุ้มครองผู้บริโภคครับ ทั้งด้านบริการสุขภาพและก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพ แล้วก็อาจจะมีภารกิจอื่น ๆ ตามที่กฎหมายกำหนดเพิ่มเติมอีก
โห ฟังดูแล้วคือครอบคลุมตลอดวงจรสุขภาพเลยนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ป่วยคือสร้างเสริมป้องกัน ไปจนถึงตอนป่วยก็ควบคุมรักษา แล้วก็หลังป่วยก็คือฟื้นฟู แถมยังดูแลเรื่องมาตรฐานสินค้าบริการต่างๆ อีก คุ้มครองผู้บริโภคด้วย แสดงว่าบทบาทกว้างมากๆเลย
ถูกต้องครับ กว้างมากจริง ๆ แล้วก็เพื่อให้ภารกิจที่มันกว้างขนาดนี้สำเร็จได้เนี่ย กระทรวงก็เลยต้องมีหน่วยงานระดับกรมเยอะมากครับ เป็นเหมือนแขนขาในการทำงาน ซึ่งแต่ละกรมก็จะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไปเลย
ในเอกสารก็ list ไว้หลายกรมเลยค่ะ เยอะจริง ๆ ทีนี้แทนที่เราจะไล่ไปทีละกรมทั้งหมดอาจจะยาวไป ลองยกตัวอย่างสัก 2-3 กรมที่น่าสนใจ แล้วอธิบายให้ฟังสักนิดได้ไหมคะว่า บทบาทของกรมเหล่านี้มันส่งผลต่อระบบสุขภาพโดยรวมยังไงบ้าง
ได้เลยครับ เป็นความคิดที่ดีนะ ลองดูสัก 3 กรมหลักๆ ที่พอจะสะท้อนภาพรวมได้นะครับ กรมแรกที่สำคัญมากคือกรมควบคุมโรค หรือ DDC นะครับ กรมนี้เนี่ยเปรียบเหมือนหน่วยเฝ้าระวัง แล้วก็ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขเลย
อ๋อค่ะ
มีหน้าที่โดยตรงในการป้องกัน เฝ้าระวัง สอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคติดต่อ อย่างโรคระบาดต่างๆ แล้วก็รวมถึงพวกโรคไม่ติดต่อที่สำคัญสำคัญด้วย ความเข้มแข็งของกรมนี้เนี่ยส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อความมั่นคงทางสุขภาพ หรือ Health Security ของประเทศเรา
ค่ะสำคัญจริง ๆ
กรมที่ 2 คือกรมอนามัยครับ อันนี้จะเน้นไปที่การส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ป้องกันโรคในเชิงรุกทำงานกับประชาชนทุกกลุ่มวัยเลย ตั้งแต่แม่และเด็ก ไปจนผู้สูงอายุ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้ดีขึ้น ดูแลเรื่องโภชนาการ อนามัยสิ่งแวดล้อมพวกนี้ครับ บทบาทของกรมอนามัยนี่สำคัญมากในการลดปัจจัยเสี่ยง สร้างสุขภาพดีในระยะยาว
อืม เน้นป้องกันก่อนป่วย
ใช่ครับ ส่วนกรมที่ 3 ลองยกกรมการแพทย์หรือ DMS มาดู อันนี้จะเน้นด้านการรักษาพยาบาลโดยตรงเลย พัฒนาคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลในสังกัด ทั้งโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลเฉพาะทาง แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการแพทย์ต่างๆ
ค่ะ
จะเห็นว่าแค่ 3 กรมนี้ก็ทำงานครอบคลุมทั้ง ป้องกันกรมอนามัย ควบคุมโรค กรมควบคุมโรค แล้วก็รักษากรมการแพทย์นะครับ การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพของกรมเหล่านี้ แล้วก็กรมอื่น ๆ ด้วยนะ อย่างกรมสุขภาพจิต กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรืออย.เนี่ย คือหัวใจสำคัญของระบบเลยครับ
และอย่างอย.หรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่คนทั่วไปจะคุ้นเคยกันดี บทบาทหลักจริง ๆ ของเขาในภาพใหญ่นี้คืออะไรเหรอคะ
อย.นี่บทบาทสำคัญมากครับ ในฐานะผู้กำกับดูแลหรือ regulator ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ
อ๋อ regulator
วัตถุอันตรายต่างๆ คือทำหน้าที่สร้างความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันมีคุณภาพ ปลอดภัย และก็มีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้บริโภค อันนี้เป็นการคุ้มครองประชาชนโดยตรงเลย แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมในตลาดผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะว่าโครงสร้างกับหน้าที่มันก็ซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันอยู่ ทีนี้เอกสารก็ได้พูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์กับเป้าหมายของกระทรวงอะในช่วงปีงบประมาณ 2558 ไว้ด้วย ถึงจะเป็นข้อมูลจากช่วงนั้น แต่ก็น่าจะพอสะท้อนแนวคิดหลักๆ ได้นะคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ในแผนปี 58 ตอนนั้นเนี่ยวิสัยทัศน์เขาตั้งไว้ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะครับ คือภายในทศวรรษต่อไปนับจากปี 58 คนไทยทุกคนจะมีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
อืม จุดที่น่าสนใจคือเขาเชื่อมโยงสุขภาพเข้ากับเศรษฐกิจชัดเจนเลยนะคะ มองว่าสุขภาพดีเป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญ
ใช่เลยครับ เป็นการมองที่น่าสนใจมาก
แล้วพันธกิจหรือว่าภารกิจหลักๆ ที่วางไว้เพื่อจะไปให้ถึงวิสัยทัศน์นั้นล่ะคะ คืออะไรบ้าง
มี 2 พันธกิจหลักๆ ครับ คือ 1. เป็นผู้กำหนดนโยบายมาตรฐาน กฎหมาย และก็กำกับดูแล หรือ regulator และ 2. คือเป็นผู้จัดระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ตั้งแต่ระดับปฐมภูมิ ไปจนถึงศูนย์เชี่ยวชาญหรือ provider ครับ
ค่ะ ก็คือทำทั้งบทบาทควบคุมแล้วก็ให้บริการเองด้วย
ถูกต้องครับ สะท้อนบทบาทคู่ขนานที่กระทรวงต้องทำ
แล้วเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมล่ะคะ ที่วัดผลได้มีระบุไว้ไหม
มีครับ แล้วตรงนี้น่าสนใจมาก เป้าประสงค์หลักที่ตั้งไว้ตอนนั้นคือ อายุคาดเฉลี่ยเมื่อแรกเกิด หรือ life expectancy เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 80 ปี
80 ปี
ครับ และอายุคาดเฉลี่ยของการมีสุขภาพดี หรือ healthy life expectancy HLE เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 72 ปี
โห เป้าหมาย HLE ที่ 72 ปีนี่สูงมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่อายุยืนอย่างเดียว แต่ต้องเป็นการยืนยาวแบบสุขภาพดีด้วย การตั้งเป้าแบบนี้แสดงว่าให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขอายุขัยอย่างเดียว
ใช่เลยครับ เป็นเป้าหมายที่สะท้อนความคาดหวังเรื่องคุณภาพชีวิตจริง ๆ ครับ
แล้วยุทธศาสตร์หลักๆ ที่วางไว้ตอนนั้น เพื่อจะขับเคลื่อนเป้าหมายเหล่านี้คืออะไรบ้างคะ
ยุทธศาสตร์หลักตามแผนปี 58 มีอยู่ 3 ด้านครับ 1 คือพัฒนาสุขภาพตามกลุ่มวัย อันนี้ก็คือดูแลตั้งแต่ก่อนเกิด แม่และเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน ไปจนถึงผู้สูงอายุผู้พิการ เป็นการมองสุขภาพตลอดช่วงชีวิตเลยครับ
ค่ะ
2 คือพัฒนาและจัดระบบบริการ อันนี้เน้นเรื่องคุณภาพ มาตรฐาน ความครอบคลุม แล้วก็การเข้าถึงบริการได้ง่าย ตั้งแต่ปฐมภูมิใกล้บ้าน ไปจนถึงตติยภูมิที่เชี่ยวชาญ แล้วก็ระบบส่งต่อต่างๆ ต้องดีด้วย และ 3 คือพัฒนาระบบบริหารจัดการ อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน เพราะเป็นฐานสนับสนุนทั้งเรื่องกำลังคน การเงินการคลัง ระบบข้อมูล แล้วก็การบริหารองค์กรให้มันมีประสิทธิภาพ
ยุทธศาสตร์ทั้ง 3 ด้านนี้ก็ดูครอบคลุมดีนะคะ ทั้งดูแลรายคนตามกลุ่มวัย แล้วก็พัฒนาระบบโดยรวม ทั้งบริการและการบริหาร คำถามคือ ยุทธศาสตร์จากปี 2558 เหล่านี้เนี่ย มันยังคงตอบโจทย์ความท้าทายด้านสุขภาพของประเทศไทยในปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหนคะ เพราะบริบทโลกปัญหาสุขภาพมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ ถึงแม้เราจะไม่มีข้อมูลปัจจุบันเป๊ะๆจากเอกสารนี้นะครับ แต่เราก็ใช้กรอบยุทธศาสตร์เดิมเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นในการพิจารณาได้ อย่างเช่น ยุทธศาสตร์ดูแลตามกลุ่มวัย อันนี้ยังไงก็ยังสำคัญมาก แต่รูปแบบอาจจะต้องปรับให้รับมือกับสังคมสูงวัยที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
หรือพวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ที่ซับซ้อนขึ้น หรืออย่างสุขภาพจิตที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่มาก
จริงค่ะ
ส่วนยุทธศาสตร์ด้านระบบบริการก็ต้องเจอความท้าทายใหม่ๆ อย่างการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ พวก telemedicine
อ๋อค่ะ การแพทย์ทางไกล
ใช่ครับ หรือการรับมือโรคอุบัติใหม่ หรือการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพจริง ๆ อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่
ใช่เลยค่ะ บริบทมันเปลี่ยนไปจริง ๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ในเอกสารพูดถึงคือ วันสำคัญทางสาธารณสุขค่ะ ซึ่งมีเยอะมากเลย แต่แทนที่เราจะมาไล่รายการกันไปทั้งหมด ลองคุยกันดีกว่าไหมคะว่าการกำหนดวันเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย มันมีบทบาทหรือความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ยังไงบ้างในการขับเคลื่อนงานสาธารณสุข
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ การมีวันสำคัญพวกนี้ อย่างวันอนามัยโลก 7 เมษา วันงดสูบบุหรี่โลก 31 พฤษภา วันเอดส์โลก 1 ธันวา หรือแม้แต่วันที่ซ้อนกันเยอะๆ อย่าง 21 ตุลาคม ที่เป็นทั้งวันทันตสาธารณสุข วันสังคมสงเคราะห์ วันพยาบาล แล้วก็วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติด้วย
ค่ะ วันนั้นเยอะมาก
ใช่ครับ จริงๆ แล้ววันพวกนี้มันทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือสร้างความตระหนักหรือ awareness
อืม
คือเป็นโอกาสในการจุดประเด็น ให้สังคมหันมาสนใจปัญหาสุขภาพนั้นๆ พร้อม ๆ กัน อย่างที่ 2 คือระดมพลังหรือ mobilization หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐเอกชน ประชาสังคม ก็ใช้วันพรุ่งนี้เป็นหมุดหมายในการจัดกิจกรรม รณรงค์ให้ความรู้ต่างๆ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะใช้ในการติดตามประเมินผลหรือ monitoring ด้วย บางทีก็ใช้เป็นโอกาสแถลงสถานการณ์ รายงานความก้าวหน้า หรือตั้งเป้าหมายใหม่ในเรื่องนั้นๆ สุดท้ายก็คือเรื่องการสร้างสัญลักษณ์ หรือ symbolism เป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญของประเด็นสุขภาพนั้นๆ อยู่เรื่อยๆ ครับ
เหมือนเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแล้วก็ขับเคลื่อนทางสังคมอย่างหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กาปฏิทินไว้เฉยๆ อย่างวันที่ 27 พฤศจิกายนที่เป็นทั้งวันสถาปนากระทรวงเอง แล้วก็วันสาธารณสุขแห่งชาติด้วย ก็คงเป็นโอกาสให้ทางกระทรวงได้ทบทวนบทบาททิศทางของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นนกลไกที่ช่วยขับเคลื่อนวาระด้านสุขภาพให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วย
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เห็นภาพว่ากระทรวงสาธารณสุขมีโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อน มีภารกิจที่กว้างขวางมากๆ ครอบคลุมตั้งแต่การวางนโยบายกำกับดูแล ไปจนถึงการจัดบริการสุขภาพโดยตรงเลย ผ่านหน่วยงานเฉพาะทางจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ดำเนินไปภายใต้วิสัยทัศน์ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ถึงแม้เราจะดูจากแผนในอดีตคือปี 2558 ก็ตาม ก็ยังสะท้อนความพยายามที่จะยกระดับสุขภาพคนไทยอย่างเป็นระบบนะคะ
ใช่ครับ การเข้าใจภาพรวมแบบนี้ มันก็ช่วยให้เราเห็นว่า ระบบสุขภาพที่เราใช้บริการกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือการรณรงค์ป้องกันโรคต่างๆ หรือแม้แต่มาตรฐานยาอาหารที่เราบริโภคล้วนเป็นผลมาจากการทำงานของกลไกขนาดใหญ่ ที่ชื่อว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่แหละครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ย่อมมีความท้าทาย แล้วก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป
และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันเกี่ยวกับภารกิจและโครงสร้างของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ถ้าให้ลองมองไปข้างหน้า แต่ละคนคิดว่าภารกิจด้านไหน หรือว่าการปรับปรุงโครงสร้างการทำงานส่วนไหน ที่น่าจะมีความสำคัญเร่งด่วนที่สุด เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุข สามารถรับมือกับความท้าทายด้านสุขภาพที่สำคัญสำคัญของประเทศไทยในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมสูงวัย โรคอุบัติใหม่ ความเหลื่อมล้ำหรือประเด็นอื่น ๆ ก็ตาม ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ